สูตรสำเร็จเกมทำฟาร์มเป็นยังไงอย่างนั้นหรือ
อย่างแรกเลย
ตัวเอกต้องเป็นพวกเบื่อสังคมเมืองก็เลยกลับบ้านนอก และได้พบที่ดินอันรกร้างที่คุณปู่ได้ทิ้งไว้ให้ จากนั้นคุณก็เริ่มชีวิตใหม่โดยการปลูกพืชขาย ตกปลา ขุดแร่ เลี้ยงน้องหมา น้องงัว แล้วก็น้องไก่ พันธุ์นี้เนื้อเยอะดีแฮะ มีม้าให้ขี่ หลังจากชีวิตคุณเริ่มอยู่ตัวคุณก็เริ่มหาไม้ตัดฟืนเพื่อต่อเติมบ้าน จากบ้านหลังเล็กๆ ก็เริ่มใหญ่ขึ้น และแน่นอนเมื่อคุณมีทุกอย่างแล้ว คุณก็ต้องเริ่มมีเรื่องความรักเข้ามา คบหาแม่นางสักคนคอยเอาอกเอาใจ อย่าทำให้เธอเสียใจละ ไม่งั้นจบไม่สวยแน่ และนี่เป็นคลิปแนะนำตัวที่คุยเรื่องอื่นมากกว่าเรื่องตัวเองด้วย ยังไงก็ขอสวัสดีทุกท่านก่อนเลย ผมจากช่อง JUST PARK ซึ่งเป็นช่องที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมนะ เท่าที่ผมเข้าใจ คลิปที่ออกมาอาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างก็พยายามทำคลิปให้น่าสนใจอยู่ ยังไงเก็บช่องของผมไว้เป็นทางเลือกเผื่อในวันที่คุณไม่มีอะไรดู เช่น พี่เอแกติดทหารหรือพี่ไม้แกไปลาบวชหรือใครก็ตามที่คุณกำลังติดตามเขาไม่ว่างออกคลิป ก็แวะมาช่องผมได้เด้อหมดเรื่องที่จะคุยแล้วยังไงก็ขอให้ชมคลิป Multilan เทป 12 ก็อย่างมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้ลาละ ถ้าคลิป 13 ยังไม่มีแขกรับเชิญ ผมยังว่างอยู่นะ